เพราะมอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะที่สะดวกรวดเร็วและมีคนใช้มากที่สุดในประเทศ แต่หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็ประกันภัยมอเตอร์ไซค์จะสามารถให้ความคุ้มครองแก่เราได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ครูบัมจะมาแนะนำประกันภัยแบบชาว biker นะครับว่าดูกันว่ามีความคุ้มครองอย่างไรบ้างครับ ประกันชั้นหนึ่งครับเหมือนกับประกันภัยของรถยนต์เลยครับก็คือให้ความคุ้มครองครอบคลุมทั้งหมดเท่าที่จะให้ได้นะครับ ซึ่งเบี้ยประกันก็จะค่อนข้างสูงเนาะจึงอาจจะเหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นบิ๊กไบค์มากกว่านะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองครอบคลุมจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองคู่กรณีนะครับหรือว่าตัวผู้เอาประกันภัยเองรับผิดชอบต่อชีวิต ร่างกายทรัพย์สิน และค่ารักษาพยาบาลนะครับ คุ้มครองต่อกรณีสูญหายและไฟไหม้ คุ้มครองจากการลื่นล้มเองโดยไม่ต้องเกิดจากอุบัติเหตุและไม่ต้องมีคู่กรณีนะครับ ต่อมาครับประกันชั้น2บวกครับเป็นประกันที่ให้ความนิยมเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าประหยัดและหาซื้อได้ง่ายครับ ซึ่งคล้ายกับประกันชั้น 1 เป็นอย่างมาก แต่ต่างกันตรงที่ถูกกว่าและไม่คุ้มครองกรณีรถล้มเอง หรือไม่มีคู่กรณีครับ ประกันชั้น3บวกก็จะคล้ายๆกับประกันชั้น2นะครับ แต่เบี้ยมีราคาถูกกว่า และให้ความคุ้มครองที่น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ คือไม่คุ้มครองในกรณีไฟไหม้และรถสูญหายครับ และก็ส่วนของประกันชั้น 3 ครับ ได้รับความนิยมน้อยที่สุดครับ ถึงแม้ว่าจะมีเบี้ยประกันที่ถูกที่สุดก็ตาม แต่เนื่องจากให้ความคุ้มครองความเสียหายและทรัพย์สิน แก่คู่กรณีเท่านั้นครับ ไม่ได้คุ้มครองตัวของเจ้าของเองนะครับ ต่อมาครับประกันมอเตอร์ไซค์สูญหายครับเป็นกรมธรรม์พิเศษครับที่มีแต่เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นครับที่ให้ความคุ้มครอง เรื่องของการถูกโจรกรรมถูกชิงทรัพย์ แล้วก็กรณีเสียหายจากการอุบัติเหตุนะครับ โดยที่รถป้ายแดงเนี่ยก็จะมีทุนอยู่ประมาณ 80%ของราคารถนะครับ อายุของรถเนี่ยประมาณ 1-2 ปีก็จะลดไปลงไปประมาณปีละ 10%นะครับ ส่วนรถที่มีอายุ 4 ปีขึ้นไปครับจะมีทุนเหลือเพียง 10,000 บาทถึง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คือการทำประกันรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจก่อนที่จะไปเป็น biker กันนะครับ หากว่าสนใจประกันภัยแบบง่ายๆนะครับ สอบถามกันได้นะครับ กับครูบัมสอนทำประกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ